อุ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอุ้ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะติดอะไรติดอะไร มาแล้วค่ะมาแล้วอุ้ยอุ้ยกลัวคนแย่งกลัวคนแย่งอุ้ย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  เอามานี่เอามาให้แม่เอามาให้แม่ เอามาให้แม่กลัวน้อง นี่คืออาณาจักรของแม่นะคะ มึงรักแม่แล้วกัน มึงจะรักแม่อะไรนักนะ ไปเข้าเถอะเข้าเถอะไปไปเร็วเข้านอนไปไปเข้ากรงไปเข้ากรงทุกคนวิ่งไปเข้ากรงหมดเลยเหรอเข้ากรงโอเค โอเคโอเคโอเค